ไม่เคยคำนวณเลย
อ๋อไม่เคยคำนวณเลย
แต่ตอนนี้ก็คือแบบ อืม
แล้วอยู่บ้านนี่แบบน้ำหนักขึ้นบ้างปะ
ประมาณ40 41อะประมาณเนี้ย ไม่ขึ้นมากกว่านี้
อ๋อไม่ขึ้นไม่ลง
มัน ขึ้นไหมมันก็ขึ้นขึ้นลงลง39 40 41ไม่เกินนี้
ดีจังว่า
ทำไมอะขึ้นเหรอขึ้นหรือลง
เปล่าก็ผอมแหละก็หุ่นดีแล้วไม่ได้อ้วนไง
ไม่จ้ะฉันแบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ออกกำลังกายเลย
อาจจะออกหน้าก็ได้อะไรอย่างนี้ ดู
เออเออว่าทำไมหน้าฉันใหญ่ขนาดนี้อยากชนะฉันใหญ่กว่าแกแล้วอ่ะ
เฮ้ยคิดไปเองเปล่า
ไม่รู้แต่ฉัน
ทำไมผู้หญิงชอบแพนิค น้องฉันบอกว่าไม่เป็นกินอย่างเดียว ไม่ห่วง
บ้าน้อง ก็น้องสูงกว่าฉันน่ะแต่ฉันเตี้ยไงฉันก็เลยต้องแบบว่า
ไม่ เข้ากันพอ